เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้ก็ต้อนรับคริสต์มาสนะที่ใกล้จะถึงนี้นะครับเป็นไงกันบ้างนะมาสำหรับเกมเศรษฐีในวันนี้ก็จัดธีมคริสต์มาสเลยนะครับทั้งแบบ background ทั้งกรอบรูปนะครับ สวยมากจริงๆขอบคุณ GM ด้วยนะครับที่ทำ ไอของตกแต่งสวยๆแบบนี้มานะครับแล้วก็ตัวละครสุดสวยอย่าง อีโว อะไรเนี่ยคริสต์มาสหรือเปล่าชื่อป้ายมันบังนะครับคริสต์มาสจูนี่นะครับ ก็เป็นตัวละครแจกฟรีนะน่าจะได้รับกันทุกคนนะ login 10 วันนะครับจากวันที่อัปเดตนะมาวันเนี้ยผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะทำไมรอบก่อนผมถึงบอกว่ามันมีอัญมณีตัวนี้มานะครับอัญมณีมันดีนะแต่ว่าความสามารถตัวใช้ไม่ได้เลยนะครับเป็นยังไงมาดูที่ skill ที่ 1 ก่อน skill ที่1นะครับโอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายของฝ่ายตรงข้าม2ครั้งนะครับก็เป็นป้องกันนะให้มา2ครั้งก็คือปกติก็ใส่หมวกมีป้องกันอยู่แล้วไม่รู้จะให้มาทำไมนะครับอันนี้แล้วก็อีกอันก็คือเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโอกาส 40% อัปเกรด landmark และย้ายไปทันทีพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับไม่แสดงผลเติบโต 15 ก็คือแปลน dimension นะครับแต่ผมไม่ชอบตรงที่ มันต้องสร้างอย่างเดียวถึงจะออกนะครับต้องมาจากแปลนเนี้ยอย่างเดียวถึงจะออกถ้าคุณไปซื้อบ้าน3หลังเขาและสร้าง dimension ไม่ออกนะครับแล้วก็คุณไปตก landmark เนี่ย dimension ก็ไม่ออกนะต้องสร้างจากแปลนนี้เท่านั้นนะครับ dimension ถึงจะออกก็คือเป็น skill พ่วงนั่นเองนะครับก็มันออกแยกกันไม่ได้ ก็คือไม่ชอบเลยนะครับโอ้โห skill 1ก็ปวดหัวแล้วนะครับสมที่เป็นของแจกฟรีจริงๆไม่เห็นดีเลยครับมาดูอันที่2ก็คือ เพิ่มโอกาสทอย double นะครับ35แล้วก็ทอย double 3ครั้ง 90% ไปยังพื้นที่ที่ต้องการ <laughs> ก็อะไรนะ ไอ้ double wing นะครับ โอ้ใส่แพ็กสวิต double wing ยังดีกว่าเลยเพราะว่าสวิต double wing ยังมีทอยหน้าหลังนะอันนี้ไม่มีทอยหน้าหลังนะครับ โอ้โห skill น้อยไปไหนนะโอ้โห GM ถ้าคุณจะทำอัญมณีมาขายอ่ะเอา skill ตัวให้มันโหดๆสมกับจากเติมหน่อยนะครับที่จริงตัวนี้ผมชอบโมเดลมันนะมันสวยมากดูดิ น่ารักมากโอ้โหเสียดาย skill อีกแล้วนะใครเป็นคนคิด skill ตัวนี้เนี่ย จะล้มได้ไหมดูจากทรงแล้วล้มก็ไม่ได้ครับจะวิกก็วิกไม่สุดนะไม่รู้จะอะไรไปวิกเขานะครับทอยแค่3ครั้ง ผมก็เลยอ่ะไหนๆมัน <laughs> ก็เลยได้เซตนี้มาเลยครับไหนๆมันจะ มัน skill มันน้อยอ่ะต้องพึ่งการทอยบ่อยๆนะผมก็เอาไอ้นี่มาเลย dark รองเท้านินจาก๊อปปี้นะครับแล้วก็เครื่องบินเศรษฐีนะแล้วก็ไอ้นี่มันไม่มีทอยหน้าหลังใช่ไหมไม่เป็นไรกูใส่หมวกทอยหน้าหลังให้เลยนะครับและนี่ มันโอกาสสร้าง land มันน้อยใช่ไหมนี่กูใส่ธนูให้เลยนะครับก็น่าจะวิกได้ง่ายขึ้นนะเริ่ม turn ก็น่าจะได้ยิงธนูก็ได้และ landmark หนึ่งนะครับแล้วก็ น่าจะ เล่นได้อยู่มั้ง ก็คือข้อแม้ของตัวนี้ก็คือ skill น้อยนั่นเองนะผมก็เลยเล่นเดี่ยวอ่ะมันอาจจะอัตราชนะน้อยนะผมเล่นแบบ แทบจะไม่ชนะใครเลยนะตัวนี้มันกากจริงๆนะครับใครเอาไปเล่นโหดก็ ขอบอกบุญหน่อยเล่นเซตอะไรกันครับคือผมจัด เซตไม่รู้จะจัดเซตอะไรจริงๆจะล้มก็ไม่ได้จะวิกก็ไม่ได้อีกมันไม่สุดนะครับไม่สุดสักทางเลยตัวนี้ใครเล่นเซตอะไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้ผมเผื่อผมจะเอาไปเล่นตามนะผมคิดไม่ออกจริงๆเล่นเซตอะไรมาผมก็เลย เกรงว่า ผมน่าจะเล่นทีมนะครับเพราะว่าเล่นเดี่ยวอะวิกไม่ได้เราต้องหวังพึ่งเพื่อนนะครับให้เพื่อนไปสร้างเมืองและเราค่อยมาวิกนะครับอันนี้น่าจะพอได้อยู่มาแผนที่ผมคิดคือหวังให้เพื่อนแบกนะครับ <laughs> เนี่ยกดไปเลยซิไปจับผู้รวดเร็วนะครับดูซิเราเล่นทีม ขอทีมเวิร์กหน่อยมานะครับแต่มันก็จะแพ้พวกตัวในประเทศอะดิ นะครับ มันโดดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรโดดไม่ได้ก็ไม่โดดนะครับ เรามาดูซิเราจะได้ทีมเวิร์กดีแค่ไหนนะ แบบอีโวจูนี่มากว่าจะหาเจอโอ้โหเพื่อนซีจริงๆเลยทีมกูแม่งเอาตัวเดียวกันกับกูมาแล้ว2ตัวนี้ฮารายองกับไนกี้คือแบบโคตรมหาเทพ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยขอลองเซตหน่อยมีอะไรบ้างวะโอ้โหเขาเล่นเซตนี้กันเหรอมึงดูเซตกู <laughs> เซตวิก <laughs> โอ้ยปวดหัวเลย มาไม่เป็นไรเฮ้ยฮารายองไม่เก่งเดี๋ยวเจอกูนะครับ เพื่อนเรานี่มาแบกกูชัดๆนะครับปาไปนะครับโดนเราออก แต่ไนกี้มีการทาสีไหมเฮ้ยแต่มันมีการวิกว่ะชิบหายแล้วต้องมีคนยอมโดนนะครับเดี๋ยวผมโดนให้เพื่อนเองนะ เดี๋ยวผมไปยอมโดนกันวิกให้เพื่อนเองเพราะผมเป็นตัววิกนะครับ แล้วกระจายเมืองให้ มันจะไปเอาอะไรไปโจมตีเขาวะเนี่ยจะโจมตีแค่บัตรเชิญเนี่ย ถ้าบัตรเชิญไม่ออกทำไงอะ ไนกี้อย่าห้าวไนกี้ เมืองผุดรัวๆนะครับ ยังไง ลีลามากนะครับไนกี้เริ่มคนแรกอ่ะ ดูเซตเรานะครับดูที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากจี้พวกนี้ไหมนะ มีแต่จี้แบบโอ้ตกกระป๋องอ่ะ มันแบบไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย มันทำอะไรของมันวะมันไม่ขยายเมืองต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะยิงธนูไปที่3และทอย2นะครับ มันโดนมาเพราะว่าลืมดู ไม่เอามานะ นี่เอามาไหม มัน ฮารายองเอามาว่ะ เอาแล้วไนกี้มึงรออะไรนะเฮ้ยมึงเล่นโอ้โหแล้วธนูกูไม่ออกด้วย เสียงทอย12ดูดิ ออกอยู่เว้ยหมวกกูดีนะครับ
12 เลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อันนี้แล้วกัน Dimension โอ้โหไม่ออกอีก2
Double 2ตาฉันแล้ว
12สวยนะครับ
12
แล้วเรามาตรงนี้เลย
หมาย
เอ้ยเยสวย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สวย คราวนี้ อยากทอย11จังเลยโอ้ยระเบิดโดนระเบิด11ให้ได้น้อง หมวกสวย
11
มา รอดแล้วเรา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลงตรงนี้เลยครับ สร้างแลนด์เอ้ยเครื่องบินไม่ออกโอ้ไม่ได้วิกเลยนะครับ
10
อ้าวฮารยองลง10เฉย อ้าวยังไงครับ มาเพื่อน กูสร้างให้แล้ว2บ้าน <laughs> บ้าน2หลังจัดไป3ฮารยองไปโอ้โหฮารยองมีพื้นที่ไนกี้นะครับ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
โดนสายลับนี่น่าเอามาเล่นนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรเมืองมันผุดไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงธนูใส่ให้ เราต้องสร้างแลนให้เต็มตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไนกี้มา ไนกี้มันจะปาดาบมา
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาเพื่อนกูหมดพอยเลย เวรกรรมนะครับ แพ้แน่
10
อ้าวมาทำไมเฮ้ย มันปาถึงว่า1 2 3 4 5 7 8ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ปามาไม่ได้มันปามาไม่ได้ เอาเฮ้ยมันเชิญเพื่อนกูไปโอ้อย่าตายนะ เพื่อนเรามีป้องกันอยู่ไม่ใช่เหรอ2 ครั้งอ่ะโอ้โหเพื่อนกูมีทั้งหมวกอาร์คชิวมีทั้งนี้ยังไม่รอดเลย
แลนด์มาร์ค
ไม่ต้องกลัวเพื่อน โอ้โหเพื่อนกูโดนขังคุกแล้วต้องให้กำลังใจมันหน่อยอย่าเพิ่งให้มันแพ้นะไม่งั้นเราวิกไม่ได้นะ ไม่งั้นเราวิกไม่ได้เรานี่แล้วก็วิกเลย
ฉันแล้ว
อ้าวโอเค เพื่อน บ้านหลังไหนแพงสุดวะ เดี๋ยวผมยิงไปที่10เลยครับ เพื่อช่วยเพื่อนเรา ดาบมันหายไปซะนี่โอ้ยกูโดนขังแทนเลยเฮียโอ้โหโดนขัง2เลย
2
เพิ่งจะยิงธนูไปเองนะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเรา ชิบหายแล้วกับดักสปริงมันก็ไปเลือกที่อื่นนี่หว่ามันไม่เหมือนหลุมดำนะครับ บ้านเปลี่ยนสีมันก็เด้งเราไปที่อื่นได้ชิบหายแล้วกูโดนโซ่ตรวนอีกโดดไม่ได้ ตาย2ดีครับอย่างเงี้ย ฮาลยองส์ หัว โอ้โหกูโดนกูเต็มๆอีก เฮ้ยยังมีตังค์จ่ายอยู่เว้ย
ไม่นะ
มา <laughs> เพื่อนกูก็จู2นิ้วสู้ๆอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน มึงไงอย่าเพิ่งตายกูน่าจะไปก่อนมึงอีกนะครับชิบหาย ไม่รอดแล้วแหละ
4
อ้าวจ่ายกูมาดิอย่างเงี้ย ไม่มีตัดการ์ดอีกไม่ได้สายล้มมาหรือเปลี่ยนไปเล่นสายล้มดีปะวะมันจะเล่นไงวะสายล้ม ไปเพื่อนโอ้กูอุตส่าห์ล้างหลังนี้ให้แล้วนะครับ เอ้าธนูกับดาบแม่งอยู่ซ้อนกันเลยนี่หว่าชิบหายอันนี้ความรู้ใหม่นะครับผมไม่รู้2ทอย2เพื่อน2 2ชนะ เอ้ยทอยกลับหลังได้ไหมเฮ้ยทอยกลับหลังได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงมีตัวสายลับเนี่ยมึงลงบ้านมันแล้วก็ถอยมาตรงนี้ได้อ๋อมันเอาโอ้ยสวยกูชนะ
4
<laughs> โอ้ไนกี้กูชนะ โอ้เป็นไงสวยว่ะส่งอีโมจิมันทันไหมเนี่ย เยี่ยมสุดยอดโอ้ยทีมเวิร์กจริงๆทีมกูขนาดจี้แม่งโคตรกากเลยนะครับ
ลงทุน
แม่ชนะได้ไงนะครับไปกดต่อเลยโหมดทีมนี่มันสุดยอดจริงๆมาผมเปลี่ยนใจแล้วโหมดทีมแม่งหาห้องโคตรยากเลย <coughs> หาแบบกว่าจะเจอแต่ละคนอ่ะผมขอมาเดี่ยวเลยแล้วกันมา อ่ะมาดูดิจูนี่มันวิกดีแค่ไหนนะเจอไนกี้อีกแล้ว
มาดูกันใครจะได้เล่นก่อน
มึงชอบเล่นกันจังวะไนกี้เนี่ย มันไม่มีการทาสีใช่ไหมเดี๋ยวเจอกูนะครับถ้าเป็นเจวอลเนี่ยเสร็จแล้วไนกี้เนี่ย
เย้
อ้าวกูคนแรกด้วยไอ้เฮีย
แลนด์คนแรกทอยลูกเต๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ชิบหายแล้วครับ ธนูออกมาสวย ยิงไปเลยครับ9สวย โอ้โหชิบหายแล้ว
มา
แลนด์มาร์คมันออกมาแล้ว12ไป
12 กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
Dimension เอ้ย โอ้โหกลับมายิงธนู อ๋อ step อะไรวะเนี่ย ซี มันระบายสีไม่เข้านะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สวย 12ไป กลับมายิงธนูอีกนะครับ
12 ตาฉัน
เอ้ยกลับไม่ได้12ไป สวย double wing
12
สวยกลับมายิงธนูครับ แล้วเราจะได้ทอยต่อ เอ้ย ยิงธนูไปที่10ครับ เครื่องบิน
10
เครื่องบินโอ้โหเครื่องบินไม่ออกถ้าเครื่องบินออกกูทอยนี่ชนะแล้วนะครับ triple
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหแม่งเอ้ยตายแล้วเราทีนี้ แย่เลย
10
มึงก็ถอยเบิ้ลดีจังเลยไนกี้เอ้ย
12
ขังกู ไม่โดน ป้องกันหมดแล้ว2ครั้งที่ให้มา เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหมวกเลยเอาป้องกันสัก4ครั้ง ไม่มีทอยหน้าหลังช่างมันนะครับ มันสำคัญนะไม่ป้องกันหน้าหลังอะ่ะโอ้โหโดน ฟันกูอะดาบขาดเอ้ยอะไรนะการ์ดขาด
เกือบชนะแล้วเชียว
ไปโอ้โหวันนี้กูจะชนะสักตาไหมเนี่ยกดต่อ มาแล้วเราก็จัดเซตสายล้มเสร็จแล้วนะครับมาเน้นป้องกันไม่เน้นโจมตีนะไปกดไป arena เหมือนเดิมนี่แหละมาใครกล้ากับเราบ้างครับ จูนี่สายล้มละลายนะมีแค่ดูดอย่างเดียวที่โจมตีนะครับแล้วก็หมวกหุ่นไลกา ที่เหลือคือเอามา support เฉยๆ โอ้โห เวลากูเอาตัวกากมาเล่นทำไมมันเจอแต่พวกโหดวะ
ได้เล่นก่อน
แล้วกูได้เล่นคนแรกด้วยจะเหลือเลยอย่างเงี้ย
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เวรกรรมนะครับ แย่เลย10ไป ธนูเอาทิ้งแล้วธนูกากนะครับ สร้างแล้ว dimension สวย สร้างแบบนี้มันไม่ดูดเห็นปะ การสร้างแบบนี้มันไม่ดูดครับ จี้ดูดไม่ออกเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคาดหวังกับมัน ว่ามันจะเล่นสายล้มได้ดีขนาดสร้างครั้งแรกมันยังไม่ดูดเลยมันจะเอาไปอะไรไปฆ่าเขานะครับ จิบหายแล้วกูหายไปแล้ว หายไปแล้วโลนึงโอ้โหเรามี double wing ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช้ให้คุ้ม12อ้าวออก9เฉย ถอยเบิ้ลมันก็ถอยเบิ้ลไม่ค่อยดีนะครับ มันมาแล้ว มึงเอาหลุมดำมาเหรอมีสลับหลุมเว้ย เอาดิมันถอย2นะทีนี้หมวกอะไรวะหมวกระเบิด อ้าวออก4ต้องโดดนะครับโดดมาสับเราทีนึงเราใช้ไอ้นี่ก่อน
ใช้การป้องกัน
สวยไม่น่าตายไม่น่าตาย โอ้ตายดิอย่างเงี้ยโอ้แปนมันมาออกอะไรตอนนี้ว่าไปล้มไปก่อน โอ้ย แย่จริง โอ้โห วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย
ได้เล่นก่อน
เจอแต่ต้นโหดเวรกรรมจริงๆ ให้มึงก่อนเลยคิมุนยังไงกูสู้มึงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอ้ท้อเลยโอ้โหจัดเต็มเลยนะมึง นี่จะเล่นคนแรกอีก
ลูกเต๋า
โอ้โหมาเราก็จัดเซตใหม่แล้วเราเล่นเป็น มันมีอะไรบ้างมันมีหลุมดำไหมดูก่อนดูใหม่ดิ ลืมเปลี่ยนด่านนะครับ ลืมเปลี่ยนด่านลืมเปลี่ยนด่าน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ว่าจะไปเล่นด่านกราวิตี้นะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้ายตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค double 2ตาฉันแล้ว
สวย
2
โอ้ กาชิบหาย
สร้างแลนด์มาร์ค
skill ก็น้อยน้อย เอาโดดเดี๋ยวกูมีเทศเว้ย มัน12เตะเราทีหนึ่ง เตะไม่ออกไม่มีอะไรออกเลยเหรอคิมุน เชิญเราทีหนึ่งแล้วมันก็เดินเตะเราอีกทีหนึ่ง แล้วก็เด้งมาตรงนี้ กูมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เด้งมาตรงนี้ไม่เป็นไร แล้วก็จะเตะกูอีกทีหนึ่ง อ้าวเฮ้ยในประเทศโอ้โหมึงไม่เทศมันละ มันมาแย่งบ้านเราแล้วโอ้ พลอยหน้าหลังก็ไม่มีทีนี้โอ้ skill แม่งขาดขาดเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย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  เตะโอ้มันสาบหุ่นกู ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ ดูดกูหน่อยเชิญกูหน่อยเชิญกูก็ได้ให้กูหาย ให้กูหายหุ่นไร้กาหน่อย เรียบร้อยอ้าวขังฟองกูอีก
ไม่นะ
กูมีเทศเว้ยเทศไปแล้วก็โดดกลับมาทีนี้สวยเชิญกูอีกรอบ กูก็ต้องเชิญกูอีกรอบ12ให้ได้นะมึงสวยสาบขี่มูลไปถึงที สวย มึงเล่นกับกูใช้2โอ้ยออก4แม่งเอ้ยชีวิตดีมีอะไรดีบ้างสวย ยังดีอยู่เว้ย กูจะดูดมึงหนึ่งที ดูดไปโอ้โหดูดไม่ออก งามไส้แล้วเวลาสร้างแลนก่อนเว้ย ดูดไปโอ้โหอย่าเอาไปล้มเหอะครับจัดจี้ก็ยาก ล้มก็ไม่ได้เอาแน่จึงโดดดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันก็มีกับดักกันในประเทศกูอยู่ดีนะครับ ไปช่างแม่งมันเถอะโอ้ยเล่นลำบากลำบนเหลือเกินตัวนี้นะครับโอเคสลับตัวนี้ก็ดีแค่สวยแหละดูตัวมันน่ารักน่ารักแบบ skill ชุดก็สวยแต่ skill คือแย่มาก แย่ที่สุดเลยอ่ะแย่ที่สุดเลย คือ ผมไม่รู้จะเล่นยังไงมันโหดจริงๆนะก็ใครมีเซตอะไรดีๆก็แนะนำหน่อยแล้วกันผมบอกให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่า คิดไม่ออกว่าจะเล่นสายไหนดีล้มก็ไม่สุดวิกก็ไม่สุดนะครับล้มก็ไม่ได้อุปสรรคของการล้มอ่ะคือแปนเลย แปนไอเนี่ย อุปสรรคอย่างมากเพราะมัน dimension มันไม่ออกนะครับถ้าไปสร้างอย่างอื่นนะเสียดายอยู่ แล้วก็อุปสรรคในการวิกนะครับ มีแค่นี้ ที่ช่วยวิก มีแค่นี้ก็แค่ทอย3ครั้งไปไหนก็ได้แล้วพลอยเบิ้ลคือมันไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะครับ วิกไม่ได้อีกและแถมวิกไม่ได้ด้วยอุปสรรคของการวิกก็แปนอีกนะเพราะตัววิกอ่ะส่วนมากเขาไม่สร้าง landmark กันเพราะว่าถ้าตัววิกสร้าง landmark อ่ะมันจะโดนโดรนอ่ะเมืองผุดอ่ะผุดขึ้นมาเพื่อกันวิกใช่ไหม ผมเลย ตัวนี้ยังไงก็เล่นไม่ได้ครับใครผู้เล่นใหม่ก็เสียใจด้วยนะตัวนี้ เล่นไม่ได้ครับเอาไว้สะสมใน AD นะแต่เอาไปประดับหน้าสวยๆแบบนี้โอเคได้อยู่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตามล่าต่อผมอยากรีวิวไอ้แบ็ควินเทอร์มากผมไปสะสมเพชรมาแล้ว เก็บเพชรมาทุกบาททุกเม็ดเลย ครั้งสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะเสี่ยงดวงนะครับมาดูกันว่าผมจะได้ไหมในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะไปสุ่มอีเวนต์ Black Winter อีกครั้งหนึ่งแล้วจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูให้ได้ครับผมว่าตัวเนี้ย skill เจ๋ง อย่าเพิ่งทำก็ได้เดี๋ยวผมรอดูผมเล่นก่อนก็ได้นะครับเผื่อมันไม่เจ๋งจริงเพราะว่าอีเวนต์นี้ยากมากที่จะได้มันนะหรือถ้าคุณอยากได้จริงๆอ่ะรอเลหลังก็ได้เลหลังมันน่าจะง่ายกว่านี้อยู่อันนี้คือเว้นที่ยากที่สุดและในการทำตัวละครนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปน้ำนี้แล้วครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย